ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ดีสำหรับชาวไต้หวัน เกรซ เจิ้น ประการแรก มีคำถามมากมายเกี่ยวกับการอ้างสิทธิ์ในสถิติความเร็วของเธอบนยอดเขามานาสลูเมื่อฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้ว ตอนนี้ มีข้อสงสัยใหม่เกี่ยวกับการประชุมสุดยอดคังเชนชุงกาของเธอในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบสอง ในท้ายที่สุด สิ่งที่เรามีคือคำพูดของเจิ้นต่อหลักฐานที่ไม่ชัดเจนอย่างมาก นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในมานาสลูหลายเดือนต่อมา ในขณะที่เจิ้นยังคงรักษาความสมบูรณ์ของการอ้างอิงบนภูเขาทั้งสองลูกนี้ คำถามยังคงดำเนินต่อไปเกี่ยวกับรอยของ จี พี เอส และภาพบนยอดเขามานาสลู เมื่อนักข่าว ลาสโล พินเตอร์ ถามคำถามนี้เกี่ยวกับเธอเมื่อวันก่อน เจิ้นตอบว่าเธอมีไฟล์ติดตาม แต่เธอไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะไฟล์เหล่านี้มีข้อมูลส่วนตัว ภาพบางส่วนที่ถ่ายทำโดยทีมเชอร์ปาของเธอระหว่างการผลักดันยอดเขา แสดงให้เห็นว่าพวกเขาออกจากเส้นทางหลักหลังจากออกจากแคมป์สี่ได้ไม่นาน พวกเขาลงเอยที่ไหนสักแห่งบนยอดสันเขาคังเชนชุงกา ซึ่งห่างไกลจากยอดเขาจริง เราจะมาพยายามขยายเรื่องราวนี้ต่อไป บางคนแนะนำว่าเชอร์ปาของเจิ้งเข้าใจผิดอย่างบริสุทธิ์ใจในการขึ้นไปบนส่วนของยอดเขาที่สับสน พวกเขาอาจจบลงที่จุดบนสันเขาห่างไกลจากจุดสูงสุด แม้แต่เกรซเจิ้นซึ่งเป็นลูกค้าหลักก็อาจไม่มีความผิด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กำแพงส่วนบนของคังเชนชุงกาได้หลอกลวงนักปีนเขา แต่การตีความนี้ยังคงทำให้เกิดคำถาม อะไรคือจุดที่ไกลที่สุดที่พวกเขาไปถึง เช่นเดียวกับมานาสลู ภาพถ่ายบนยอดเขาไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย สุดท้ายหากพวกเขาไปถึงยอดเขาที่แท้จริง เจิ้นจะรู้หรือไม่ นีเวส เมรอย และโรมาโน เบนอส จากอิตาลี อธิบายถึงส่วนบนของภูเขาที่สับสนในความพยายามครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง พวกเขาเข้าร่วมกับโฮเรีย โคริบาซานู จากโรมาเนีย และปีเตอร์ ฮาเมอร์ จากสโลวาเกีย ระหว่างการดันยอดครั้งสุดท้าย ชาวอิตาลีสองคนและโคริบาซานูเลือกคูรัวผิดที่ส่วนบนของภูเขา มีเพียงฮาเมอร์เท่านั้นที่ไปถึงยอดเขาที่แท้จริง อีกสามคนพบว่าพวกเขาอยู่ในจุดกึ่งกลางที่ต่ำกว่า ซึ่งพวกเขาไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ จำได้ว่าคุณออกเดินทางตอนกลางคืน เบเนตต์กล่าว มีคูลเลอร์มากมายที่ทำผิดพลาดได้ง่าย เจลเจ เชอร์ปาเคยไปที่คังเจนชูกาเพียงครั้งเดียวก่อนที่จะมาทำหน้าที่นำทางเจิ้น นั่นหมายความว่าไม่มีใครในทีมเคยไปที่บริเวณยอดเขาของคังเจนชุงกามาก่อน มีเพียงกลุ่มเดียวบนภูเขาหลังจากกลุ่มอื่นบนยอดเขาในฤดูนั้นจากไป จากรายงาน แปดพันเอิร์น ดอท คอม สรุปว่าพวกเขายังไปไม่ถึงยอดเขา ดูเหมือนว่าเกรซเจิ้นและไกด์ชาวเชอร์ปาของเธอเข้าใจผิด และหยุดห่างออกไป หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร และต่ำกว่าจุดสูงสุดของคังเชนชุงกาอยู่ ห้าสิบ เมตร ในภาพรวมที่กว้างขึ้น สิ่งนี้ยังเน้นให้เห็นถึงความสำเร็จบนภูเขาที่ทวีคูณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำเร็จที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์บนโซเชียลมีเดีย ทีมเชอร์ปาที่นำทางเกรซเจิ้นเกือบจะไปผิดทางในพินาเคิลและหยุดที่จุดที่ต่ำกว่ายอดหลักของคังเชนชุงกา ภาพถ่ายการประชุมสุดยอดที่เผยแพร่ไม่ตรงกับภาพใดๆของการประชุมสุดยอด และไม่รวมรูปภาพใดๆมุมมองของยอดเขาโดยรอบที่ยืนยันตำแหน่งของพวกเขา อย่างไรก็ตามภาพของพวกเขาแสดงให้เห็นมุมมองที่มีเพียงประสบการณ์ที่ต่ำกว่าบนเส้นทาง ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้จากยอดเขา ภาพการปีนเขาที่สูงที่สุดส่วนใหญ่จะถ่ายที่ขอบด้านตะวันตกของพื้นที่พินาเคิล จากนั้นจึงถ่ายภาพในบริเวณพินาเคิล รายงานของ แปดพันเอิร์น ดอท คอม ได้กล่าวไว้ แปดพันเอิร์น ดอท คอม แบ่งปันการศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนของหลักการกราฟิก จากเจิ้น ทีมงานของเธอ และนักปีนเขาคังเชนชุงกา คนอื่นๆอีกหลายคน ข้อโต้แย้งของเกรซเจิ้นทำให้นึกถึงการเดินทางของโอยุนจุนแห่งเกาหลีใต้ในปี สองพันเก้า คำกล่าวอ้างของเธอในการเป็นผู้หญิงคนแรกที่พิชิตยอดเขาสูง แปดพัน เมตร ถูกปฏิเสธหลังจากการสืบสวนอย่างละเอียด นำโดย เอ็กซ์เพลโลเว็บ พวกเขาสรุปว่าเธอไปไม่ถึงจุดสูงสุดของคังเชนชุงกา ภาพยอดเขาของเธอแสดงพื้นหลังที่แตกต่างออกไป และมีหิมะมากกว่าภาพยอดเขาอื่นๆ โดยนักปีนเขาคนอื่นๆที่อยู่บนยอดเขาในเวลาเดียวกัน ทีมงานของ แปดร้อยเอิร์น ดอท คอม ได้ทำเครื่องหมายบล็อกไว้บนพื้นที่พินาเคิลที่เท้าของเธอ แม้ว่าโอยุนซุนจะยืนยันเสมอว่าเธอพิชิตยอดเขาคังเชนชุงกาได้ แต่ชุมชนปีนเขาทั่วโลกก็ยังยกย่องเอดูเนส พาราดอน จากสเปนว่าเป็นผู้หญิงคนแรกที่พิชิตยอดเขาสูง แปดพัน เมตรได้ครบทั้ง สิบสี่ ยอดเขา ในทำนองเดียวกัน เกรซเจิ้นควรกลับไปที่คังเชนชุงกาเพื่อสร้างสถิติของเธอให้ตรงกับจุดสูงสุดนั้น โชคไม่ดีสำหรับเธอ แม้แต่สิ่งนี้อาจไม่เพียงพอที่จะทำให้ความน่าเชื่อถือของเธอกลับคืนมา การปีนเขาของเกรซเจิ้นอยู่ภายใต้การตรวจสอบข้อเท็จจริงในช่วงสองปีที่ผ่านมา หลังจากคังเชนชุงกา เจิ้นก็ค่อนข้างไม่มีประสบการณ์ ซึ่งมักจะปีนเขาในฐานะลูกค้ารายเดียว และร่วมกับทีมเชอร์ปาที่แข็งแกร่ง เธอปรากฏตัวในงานฤดูหนาวของ เค ทู ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากติดอยู่ในค่ายสี่หลายวัน เธอก็ถอยตัวออกมา และเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ความสูง แปดพัน เมตรอีกแห่งหนึ่ง โดยตั้งใจที่จะปีนขึ้นไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เธออ้างว่าไม่ได้ใช้ออกซิเจนกับยอดเขา เค ทู และกาเชอร์บัม ภาพการประชุมส่วนใหญ่ของเธอถูกกรองอย่างแน่นอนโดยไม่มีการอ้างอิงทางกายภาพ แต่เป็นการปีนมานาสลูของเธอคนเดียวบนภูเขาพร้อมกับเชอร์ปาสามคน หลังจากสภาพหิมะถล่มที่อันตรายทำให้ทีมอื่นๆทั้งหมดต้องยกเลิก ซึ่งมุ่งความสนใจไปที่คำกล่าวอ้างของเธอ เธอกลับมาเพื่อประกาศว่าเธอเดินจากเบสแคมป์ไปถึงยอดเขาภายใน สิบสาม ชั่วโมง โดยไม่มีออกซิเจนเสริม แต่น้อยคนนักที่เชื่อคำกล่าวอ้างนี้ บริษัทโฮสต์ที่ระดมทุนให้เธอได้บล็อกบัญชีของเธอ ข้อโต้แย้งครั้งใหม่เกี่ยวกับคังเชนชุงกาได้ทำลายความน่าเชื่อถือของเธอมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศบ้านเกิดของเธอ ในไต้หวันการโต้วาทีกลายเป็นเรื่องที่ดุเดือดเป็นพิเศษ โดยผู้สนับสนุนและนักวิจารณ์ต่างก็แสดงจุดยืนที่แข็งแกร่ง น่าเสียดายสำหรับเธอ นักวิจารณ์หลายคนเป็นนักปีนเขาด้วยกัน ในที่สุดข้อถกเถียงเหล่านี้ได้ขยายไปถึงฉากการปีนเขาในระดับสูง ซึ่งลูกค้าเชิงพาณิชย์ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามสามารถอ้างสิทธิ์ในสถิติโลกได้อย่างรวดเร็ว สำหรับผู้คนที่ยังคงหวังที่จะเผยแพร่บันทึกการปีนของเขา ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับบางอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงการปวดหัวที่เจิ้นเคยประสบมา พกอุปกรณ์ติดตามและแชร์ภาพขึ้นสู่สาธารณะแบบสดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการผลักดันการประชุมสุดยอด ตรวจสอบให้แน่ใจว่านักปีนเขาคนอื่นๆ นอกเหนือจากเจ้าหน้าที่ได้รับค่าจ้างอยู่บนภูเขาเพื่อเป็นพยาน การโกงเป็นเรื่องง่าย เทคโนโลยีมอบความเป็นไปได้ที่ไม่รู้จบ ตั้งแต่การแก้ไขแท็ก จี พี เอส ไปจนถึงการสร้างภาพด้วย เอ ไอ สิ่งสำคัญที่สุดคือไม่มีคณะลูกขุนที่จะตรวจสอบการปีนอย่างเป็นทางการ ท้ายที่สุดแล้วความสำเร็จคือความล้มเหลวเป็นธุรกิจที่ฉาบฉวย โดยอาศัยข้อสรุประยะยาวจากชุมชนนักปีนเขาทั่วไป ใบรับรองการประชุมสุดยอดนั้นดีที่จะแขวนไว้บนผนัง แต่ไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ก่อนที่จะพยายามขัดขวาง สิบห้า นาทีแห่งชื่อเสียง โดยพิจารณาจากสิ่งที่อาจเป็นการกล่าวอ้างที่ผิดหรือเกินจริง ให้ตัดสินใจว่ามันคุ้มค่าจริงๆหรือไม่ เนื่องจากความเร็วของคนดังในโซเชียลมีเดียทำงานได้ทั้งสองทาง ความอื้อฉาวเชิงลบมาเร็วพอๆกันและอาจเป็นนรกได้อย่างที่เจิ้นได้ค้นพบ